สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว NC JP Story วันนี้เราจะมาพูดถึงวันวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน เหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือ ไนน์วันวัน เป็นการโจมตีพลีชีพที่ประสานกัน สี่ ครั้งต่อสหรัฐในนครนิวยอร์กและพื้นที่วอชิงตันดีซี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เช้าวันนั้นผู้ก่อการร้าย สิบเก้า คน จากกลุ่มอิสลามจากฝั่งตะวันออกกลางอัลกอกิดะจี้อากาศยานโดยสารทั้งหมด สี่ ลำ โจรจี้เครื่องบินนั้นนำเครื่องบินทั้งสองพุ่งชนตึกแฝด World Trade Center ในนครนิวยอร์กโดยเจตนา และอาคารทั้งสองถล่มลงภายใน สอง ชั่วโมง โจรจี้เครื่องบินใช้เครื่องบินลำที่สามโจมตีอาคารเพนตากอนในอาร์ลิงตัน รัฐเวอร์จิเนีย ส่วนเครื่องบินลำที่สี่ ยูไนเต็ดแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เก้าสิบสาม ในทุ่งใกล้กับแชงเวล รัฐเพนซิลเวเนีย ก่อนถึงเป้าหมายที่โจรจี้เครื่องบินต้องการพุ่งชน นั่นคืออาคารรัฐสภาสหรัฐในวอชิงตันดีซี หลังจากผู้โดยสารพยายามยึดเครื่องคืน มีผู้เสียชีวิตเกือบ สามพัน คนในเหตุการณ์โจมตีดังกล่าว และไม่มีผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินทั้งหมด สี่ ลำ มีการพุ่งเป้าสงสัยไปที่กลุ่มก่อการร้ายอัลกอกิดะอย่างรวดเร็ว อุซามะ บินลาดิน ผู้นำกลุ่มซึ่งได้ปฏิเสธเกี่ยวข้องในกะในตอนแรก สุดท้ายได้อ้างความรับผิดชอบเหตุการณ์วินาศกรรมดังกล่าวใน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อัลกอกิดะและบินลาดินอ้างเหตุผลจูงใจในก่อในการก่อเหตุว่าการสนับสนุนอิสราเอลของสหรัฐอเมริกา การคงทหารสหรัฐประจำการไว้ในซาอุอาระเบีย และการลงโทษต่ออิรัก สหรัฐอเมริกาดำเนินมาตรการตอบโต้เหตุวินาศกรรมโดยการเริ่มสงครามต่อต้านผู้ก่อการร้าย การรุกอัฟกานิสถานเพื่อขับรัฐบาลตอลิบัน ซึ่งให้ที่พักพิงแก่สมาชิกอัลกอกิดะหลายประเทศ เพิ่มกฎหมายต่อต้านผู้ก่อการร้าย และขยายอำนาจการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังลอยนวลมาได้นานหลายสิบปีบินลาดินถูกค้นพบและถูกสังหาร เหตุการณ์การโจมตีเช้าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โจรจี้เครื่องบิน สิบเก้า คน ยึดเครื่องบินพาณิชย์ สี่ เครื่องระหว่างทางไปซานฟรานซิสโก และลอสแอนเจลิส หลังนำเครื่องขึ้นจากบอสตัน เนวาร์ก และวอชิงตันดีซี โจรเจตนาเลือกจี้เครื่องบินที่ต้องบินเป็นระยะทางไกลเพราะมีน้ำมันอยู่มาก เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที โจรจี้เครื่องบิน ห้า คนนำเที่ยวบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ สิบเอ็ด พุ่งเข้าชนกับตึกเหนือของ World Trade Center และเมื่อเวลา เก้านาฬิกาจุดสามศูนย์ น โจรอีก ห้า คนได้นำเที่ยวบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ หนึ่งเจ็ด ห้า พุ่งเข้าชนใต้ตึก เวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ คนร้าย ห้า คนนำเที่ยวบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด พุ่งเข้าชนอาคารเพนทากอน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาจุดสามเจ็ด น.เที่ยวบินที่ สี่ ภายใต้การควบคุมของคนร้าย สี่ คน ชนยูไนเต็ดแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เก้าสิบสาม ใกล้กับแชงวิลล์ รัฐเพนซิลเวเนีย เมื่อเวลา สิบนาฬิกาจุดศูนย์สาม น.หลังผู้โดยสารสู้กับคนร้าย เป้าหมายแท้จริงของเที่ยวบิน เก้าสิบสาม นั้นเชื่อกันว่าน่าจะเป็นอาคารรัฐสภา หรือไม่ก็ทำเนียบขาว เครื่องบันทึกเสียงห้องนักบินของเที่ยวบิน เก้าสิบสาม เปิดเผยว่าลูกเรือและผู้โดยสารพยายามยึดการควบคุมคืนจากคนร้าย หลังทราบผ่านโทรศัพท์ว่ามีเครื่องบินที่ถูกจี้คล้ายกันพุ่งเข้าชนอาคารเช้าวันนั้น เมื่อชัดเจนแก่คนร้ายแล้ว ผู้โดยสารจึงยึดเครื่องคืน คนร้ายคนหนึ่งจึงออกคำสั่งที่เหลือให้มุดเครื่องบินและตั้งใจทำให้เครื่องตก ไม่นานหลังจากนั้นเที่ยวบินที่ เก้าสิบสาม ตกในทุ่งใกล้กับแชงวิลล์ โดยผู้โดยสารบางคนสามารถใช้โทรศัพท์ได้โดยใช้บริการ แอร์โฟนเคบิน และโทรศัพท์เคลื่อนที่ และให้รายละเอียดว่ามีคนร้ายจี้เครื่องบินหลายคนบนเครื่องบินแต่ละเครื่องมีการใช้สเปรย์พริกไทย แก๊สน้ำตา และบางคนบนเครื่องยังถูกแทง รายงานชี้ว่าโจรบนเครื่องบินแทงและฆ่านักบินและพนักงานต้อนรับบนเครื่อง และผู้โดยสารคนหนึ่งหรือมากกว่านั้น ในรายงานล่าสุดคณะกรรมการ ไนน์วันวันพบว่าโจรจี้เครื่องบินได้ซื้อเครื่องมืออเนกประสงค์และเลือกมีดและใบมีดไป พนักงานต้อนรับบนเที่ยวบินที่ สิบเอ็ด และผู้โดยสารบนเที่ยวบินที่ หนึ่งเจ็ดห้า และผู้โดยสารเที่ยวบินที่ เก้าสิบสาม ได้กล่าวว่าคนร้ายจี้เครื่องบินมีระเบิด แต่ผู้โดยสารอีกคนหนึ่งได้กล่าวเช่นกันว่าเขาคิดว่าระเบิดเป็นของปลอม และ เอฟ บี ไอ ไม่พบร่องรอยวัตถุระเบิดที่จุดตกเลย และคณะกรรมการไนน์วันวันสรุปว่าระเบิดอาจเป็นของปลอม เมื่อเป็นที่ทราบแล้วว่าเที่ยวบินที่ สิบเอ็ด ถูกจี้เครื่อง เครื่องบิน เอฟ สิบห้า สองลำรีบเร่งออกจากฐานป้องกันแห่งชาติทางอากาศโอติสในรัฐแมสซาชูเซตส์และขนมาทางอากาศก่อนเวลา แปดนาฬิกาจุดห้าสาม น.หน่วยบัญชาการป้องกันอวกาศอเมริกาเหนือมีประกาศ เก้า นาทีว่าเที่ยวบินที่ สิบเอ็ด ถูกจี้เครื่อง แต่เพราะการสื่อสารที่เลวร้ายกับสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ เอฟ เอ เอ จึงไม่สามารถรับรู้เกี่ยวกับเครื่องบินอื่นที่จะชนกับอาคาร หลังอาคารถูกชนทั้งสองหลังแล้ว เครื่องบินขับไล่เร่งรีบออกมามากขึ้นจากฐานทัพอากาศแลงเลย์ในรัฐเวอร์จิเนีย เมื่อเวลา เก้านาฬิกาจุดสามศูนย์ น.ถึง เวลา สิบจุดสองศูนย์ น. มีคำสั่งให้ยิงอากาศยานพาณิชย์ลำใดก็ตามที่สามารถชี้ว่าถูกจี้เครื่อง คำชี้แจงเหล่านี้ไม่ได้ถ่ายทอดมาทันเวลาที่เครื่องบินขับไล่จะปฏิบัติการ และเครื่องบินขับไล่บางลำขึ้นสู่อากาศโดยไม่มีกระสุนจริง และทราบกันว่าการขัดขวางคนร้ายมิให้นำเครื่องบินชนเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ นักบินจะต้องใช้วิธีการชนเครื่องบินขับไล่โดยลำที่ตนขับมานั้นเข้ากับเครื่องบินที่ถูกจี้ และดีดตัวออกจากเครื่องในที่สุด ในการสัมภาษณ์นักบินเครื่องบินขับไล่ที่ตอบสนองจากฐานป้องกันแห่งชาติทางอากาศโอติส นักบินคนหนึ่งกล่าวว่า จะไม่มีใครเรียกเราว่าวีรบุรุษ หากเรายิงเครื่องบินทั้งสี่ลำในวันที่ สิบเอ็ด กันยานั้น อาคารสามหลังในกลุ่มอาคารวอลเทรดเซ็นเตอร์ถล่มลงมาเพราะมีความเสียหายทางโครงสร้าง ตึกใต้ถล่มลงมาเมื่อเวลา เก้านาฬิกาจุดห้าเก้า น. หลังเพลิงลุกไหม้นานกว่า หกสิบห้า นาที ซึ่งเกิดจาก ยูไนเต็ดแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ หนึ่งเจ็ดห้า พุ่งชนอาคาร และตึกเหนือถล่มลงมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาจุดสองแปด น. หลังเพลิงลุกไหม้นานกว่า หนึ่งร้อยสอง นาที เมื่อตึกถล่มลงมาเศษซากปรักหักพังตกลงมาโดนอาคารเจ็ด World Trade Center ที่อยู่ใกล้เคียง ทำให้อาคารเสียหายและเกิดเพลิงไหม้ ไฟเหล่านี้ลุกไหม้นานหลายชั่วโมง เป็นอันตรายต่อความสมบูรณ์ทางโครงสร้างของอาคาร กระทั่งอาคาร World Trade Center หลังที่เจ็ดถล่มลงมา เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดสองศูนย์ น. อากาศยานทุกลำภายในสหรัฐแผ่นดินใหญ่ถูกสั่งห้ามขึ้นบิน และอากาศยานที่กำลังบินอยู่ถูกบังคับให้ลงจอดทันที อากาศยานพลเรือนระหว่างประเทศทุกลำหันหลังกลับหรือเปลี่ยนแปลงเส้นทางไปยังท่าอากาศยานในแคนาดาหรือเม็กซิโก และเที่ยวบินระหว่างประเทศทั้งหมดถูกห้ามลงจอดแผ่นดินสหรัฐเป็นเวลาสามวัน เหตุโจมตีสร้างความสับสนอย่างกว้างขวางในหมู่สำนักข่าวและผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ ในการรายงานข่าวที่ไม่ได้รับการยืนยัน และมักขัดแย้งกันที่ออกอากาศทั้งวัน หนึ่งในนักข่าวที่แพร่หลายที่สุดว่ามีคาร์บอมบ์ถูกจุดระเบิดที่สำนักงานใหญ่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในกรุงวอชิงตันดีซี เครื่องบินอีกลำหนึ่ง เดลต้าแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ หนึ่งเก้าแปดเก้า ต้องสงสัยว่าถูกจี้เครื่อง แต่กลับกลายเป็นว่าไม่จริง หลังเครื่องตอบรับผู้ควบคุมและลงจอดอย่างปลอดภัยในคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอ ในการสัมภาษณ์ในเดือนกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แคลิกซิก โมฮัมเหม็ด และรอมซี บิน ฮัชชิฟ ผู้ซึ่งถูกเชื่อว่าเป็นผู้จัดการโจมตี กล่าวว่าเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ของเที่ยวบิน เก้าสิบสาม คืออาคารรัฐสภามิใช่ทำเนียบขาว ระหว่างชั้นวางแผนการโจมตี อาเหม็ด อันตรา โจรจี้เครื่องบินและนักบินเที่ยวบินที่ หนึ่งหนึ่ง คิดว่าทำเนียบขาวอาจเป็นเป้าหมายที่ยากเกินไป และสอบถามการประเมินจากฮานิ ฮานจวน ผู้ซึ่งภายหลังจี้เครื่องบิน และเป็นนักบินของเที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด โมฮัมเหม็ดยังว่าเดิมอาโกกิดะวางแผนจะพุ่งชนไปยังโรงงานนิวเคลียร์แทนเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์และเพนทากอน แต่ตัดสินใจคัดค้านด้วยเกรงว่าทุกสิ่ง อยู่นอกเหนือการควบคุม ตามข้อมูลของโมฮัมเหม็ดการตัดสินใจเลือกเป้าหมายครั้งสุดท้ายอยู่ในมือของนักบิน วินาศกรรมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นณเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์เพียงแต่แห่งเดียว แต่อาคารเพนทากอนก็ถูกโจมตีด้วย โดยมีการใช้เครื่องบินถึงสามลำในการก่อเหตุ ซึ่งผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้ได้ยึดครองพื้นที่เพื่อบังคับให้พุ่งชนเข้าอาคารสำคัญ และยังมีเครื่องบินอีกหนึ่งลำที่ถูกปล้นด้วยแต่ไม่สามารถชนอาคารได้ ทั้งนี้คาดว่าการขัดขืนจากลูกเรือและผู้โดยสารทำให้เครื่องบินลำดังกล่าวตกลงในเขตชนบท ที่ซอมเมอร์เซต เครื่องบินที่ถูกปล้นทั้งสี่ลำเป็นเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด สองร้อย อี อาร์ จำนวนสองลำ จากอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ หนึ่งหนึ่ง และยูไนเต็ดแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ หนึ่งเจ็ดห้า และอีกสองลำเป็นโบอิ้ง เจ็ดห้าเจ็ด ขีดสองร้อย จากอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด และจากยูไนเต็ดแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เก้าสิบสาม ทั้งสี่ลำเป็นเที่ยวบินที่เข้ามาจากฝั่งตะวันออก ไปตะวันตก ดังนั้นจึงบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิง ไปเต็มที่และเชื่อว่าการพัง ทลายของอาคารแฝดเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์น่าจะเกิด มาจากปริมาตรน้ำมันจำนวนมากที่บรรทุกอยู่บนเครื่องบินเหล่านั้น ในขณะที่เกิดเหตุหายนะอยู่ ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชได้เดินทางจากฟลอริดากลับสู่วอชิงตัน และได้ออกแถลงการณ์ในเหตุการณ์ โดยขอให้ประชาชนร่วมกันสวดมนต์ให้กับผู้เคราะห์ร้าย รวมทั้งประกาศว่าผู้ที่กระทำการครั้งนี้จะต้องชดใช้สิ่งที่ทำ ต่อมามีรายงานว่าอาคารอื่นๆในบริเวณนั้นก็ได้พังทลายลงหมด เทรดเซ็นเตอร์ประกอบด้วยอาคารเจ็ดหลัง อย่างไรก็ตาม ภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงให้เห็นว่าอาคารห้ายังคงตั้งอยู่ แต่ก็เสียหาย เป็นอย่างมากเช่นกัน สำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บยังไม่ทราบแน่นอน แต่พบศพแล้วกว่า สองร้อย ศพ และยังสูญหายอีกประมาณ หกพัน คน วันที่ ยี่สิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทั้งนี้รัฐบาลสหรัฐได้กำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด กันยาเป็นวันรำลึกเหตุการณ์วินาศกรรม สิบเอ็ด กันยาแห่งชาติ โดยเริ่มตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นไป มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คน จากเหตุวินาศกรรมครั้งนี้ประกอบด้วยโจรจี้เครื่องบิน สิบเก้า คน และเหยื่อ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เหยื่อนี้แบ่งออกเป็น สองร้อยสี่สิบหก คนบนเครื่องบินทั้งสี่ ซึ่งไม่มีผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว สองพันหกร้อยหก คนในนครนิวยอร์ก ซึ่งมีทั้งผู้ที่อยู่ในอาคารวอลเทรดทั้งสอง และบนพื้นดิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ที่อาคารเพนทากอน เหยื่อเกือบทั้งหมดเป็นพลเรือน มีแต่ทหาร ห้าสิบห้า นายที่เสียชีวิตที่เพนทากอน คนทำงานและผู้เยี่ยมชมมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เสียชีวิตในหอคอยทั้งสองนั้น อยู่บนหรือเหนือชั้นที่เป็นจุดที่ถูกเครื่องบินชนในอาคาร มี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า คน อยู่ในชั้นหรือเหนือชั้นที่เป็นจุดที่ถูกชน ซึ่งติดอยู่หรือเสียชีวิตด้วยการสูดเอาควันเข้าไป หรือตกลงหรือกระโดดออกจากอาคารเพื่อหนีควันและเปลวไฟ หรือเสียชีวิตหลังจากอาคารถล่มลงมา มีอีก หนึ่งร้อยเจ็ด คนที่อยู่ต่ำกว่าชั้นที่ถูกชนไม่รอดชีวิต ในอาคารใต้มีปล่องบันไดปล่องหนึ่งยังไม่ได้รับความเสียหาย ให้มี สิบแปด คนหลบหนีออกจากชั้นเหนือกว่าชั้นที่ถูกชนได้ ในอาคารใต้มีผู้เสียชีวิต หกร้อยสามสิบ คน น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของผู้เสียชีวิตในอาคารเหนือ และผู้เสียชีวิตในอาคารใต้ลดลงอย่างมาก จากการตัดสินใจของผู้ที่ทำงานอยู่ภายในอาคาร ซึ่งเริ่มอพยพเมื่ออาคารเหนือถูกชน สรุปผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อย คน แบ่งเป็นเสียชีวิตบนเครื่องบิน สองร้อยสี่สิบหก คน ในอาคารและพื้นดินของนครนิวยอร์ก สองพันหกร้อยสอง คน และในอาคารเพนทากอน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน รวมถึงนักผจญเพลิงในนครนิวยอร์ก สามพันสามร้อยสี่สิบสาม คน ตำรวจนิวยอร์ก ยี่สิบสาม คน ตำรวจการท่าเรือของนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์ สามสิบสี่ คน และผู้สูญหายอีก ยี่สิบสี่ คน สาเหตุการเกิดวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยา สาเหตุที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวมุสลิมโจมตีสหรัฐ นักวิชาการวิเคราะห์สาเหตุว่าเกิดจากการที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนอิสราเอลโจมตีปาเลสไตน์ รวมทั้งดำเนินการคว่ำบาตรต่ออิรักเป็นเวลาหลายปี ทำให้เด็กและคนแก่จำนวนมากต้องล้มตายเพราะขาดอาหารและยา อีกทั้งความโกรธแค้นที่สะสมมานานจากหลายกรณี สหรัฐใช้อำนาจบทบาทใหญ่รังแกชาวมุสลิมมาตลอด ทนคนเราย่อมมีที่สิ้นสุดนะครับ และนี่ก็คือการเวทกันยาวินาศกรรม World Trade Center แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ NC JP Story